สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ เดี๋ยววันนี้นุชจะขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ คือวันนี้นะคะ ทุกคนนุชจะมาสาธิตกัน เขาเรียกว่าอะไรอะ สาธิตการ บ่ายแจ่วนะคะ ทุกคน <laughs> ก็คือนั่นก็คือแบบข้าวบ่ายแจ่วหั้นนะพี่น้องเป็นข้าวบ่ายแจ่วที่แบบว่า มันเป็น อิหยังที่แบบว่าเวลาเราเร่งรีบเราไปไสมาไสแล้วเราก็แบบกินข้าวอิหยังที่แบบว่า ง่ายๆหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวสนุชสิเอามาให้เบิ่งเนาะ อันนี้ อันนี้ก็คือ ข้าวที่สนุชสิมาเฮ็ดข้าวบ่ายแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสนุชสิ มาสาธิตข้าวบ่ายแจ่วพี่น้อง <laughs> บ่ได้สาธิตดอกพี่น้องกินอะลีนี่แหละเนี่ย พี่น้องข้าวเหนียวที่สนุชซื้อมาเนาะเดี๋ยวสนุชก็สิ ปั้นจะสิพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งนะ โบกโบกไปเลยค่ะทุกคนโบกโบกโบกจะสิ นี่ทุกคน กล้องมันเป็นอะไรนะทำไมเป็นแบบนี้ ทุกคนดู แล้วก็จากที่มันเป็นสี่แผ่นนี้ใช่ไหม เราก็จะโอบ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 นะคะ ทุกคนแล้วทำยังไงทุกคนดูนะ เราก็จะเอาแจ่วปลาร้าของเรา ต้วยมันลงไปทุกคน นี่แจ่วปลาร้านะทุกคนนะ ต้วยลงไป นี่ต้วยลงไปนะ นี่ แล้วก็ทำไง แล้วก็บ่ายปุ๊บบ่ายแจ่วพี่น้องอืมแซ่บว่ะ ต้นกำเนิดของข้าวบ่ายแจ่ว อันนี้เป็นสิ่งที่สนุชคิดเองแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเองพี่น้องสนุชคิดว่าแบบคนอีสานหรือว่าคนลาวหั้นสมัยก่อนเวลาเวลาสิออกไปไร่ไปนาหั้นนะพี่น้องแบบว่า มันอาจจะแบบว่า เฮ้ยกูฟ้าวไปนาสินะแต่กูกินข้าวบ่ทันอารมณ์ประมาณนี้หั้นนะก็เลยแบบว่า ต้นกำเนิดของข้าวบ่ายแจ่วพี่น้อง <laughs> มันแม่นอยู่บ่วะต้นกำเนิดข้าวบ่ายแจ่วเป็นหยังจึงว่าข้าวบ่ายแจ่วนั่นก็คือ สมมุติว่าเราจะเอาทั้งน้ำพริกและข้าวเหนียวและอาหารต่างๆ กินโดยที่เราไม่ต้องเลอะมือเราก็เอาทุกอย่างเข้าไปรวมอยู่ในนี้ อย่างเช่นนี้คือน้ำพริกนะคะ ทุกคนแล้วเอาเข้าไปแล้วก็ปิดปุ๊บอ่า แล้วทำยังไงเราอยากมีหมูย่างหรือว่าไก่ย่างเราก็ทำอย่างนี้สิคะทุกคนจะยากอะไรล่ะคะ หมูย่างใช่ไหมคะยัดลงไปเลยจ้ายัดลงไปจ้าแล้วเราก็ปิดปุ๊บ กินยังไงกินยังไงอยากรู้ใช่ไหมก็กินแบบนี้ไปเลยจ้าทุกคน อือหือ อร่อยอย่าบอกใครนะ ห้ามบอกนะ อือหือ ห้ามบอกเลย แซ่บพี่น้อง ตอนที่สนุกไปโรงเรียนพี่น้อง เวลาแบบว่าฟ้าวๆ ข้าวบ่ายแจ่วซอยได้ สมัยนั้นอุ้ยพี่น้อง บ่แม่นว่าตั้งเว้าเลย ข้าวบ่ายแจ่วเป็นหยังที่ขายดีขนาด ความมันสะดวกสบาย ข้าวในติ๊บหนึ่งหันบ่ายแจ่วหันบ่จะว่าบ่พอพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปนึงนะทุกคนนะ <laughs> นี่คือวิธีข้าวบายแจ่ว อันนี้คือต้นกำเนิดนะทุกคนนะ เหมือนฉันก็อยู่บ้านพี่น้อง จะน่าฉันนุบ่อยู่ นั่งกินข้าวบายแจ่วแซ่บๆ สมัยเป็นเด็กหน่อย เป็นยังย้อนข้าวบายแจ่วนี่พี่น้องเอ้ยออกไร่ออกนา บ่ได้หยังก็ยังได้ข้าวบายแจ่วกินหวะ พ่อแม่เราเคยเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง เราก็เฮ็ดตามกันมา มื้อนี้สะดุดก็ จักแม่นอิหยังพี่น้องอึกกระทึกขนาดว่าเสื้อผ้าก็ได้ มันใหญ่กว่าโต <laughs> สนุกบ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าดอกพี่น้องมีแต่คนให้เสื้อผ้าก็มีแต่ใหญ่แต่กว่าโตเบิด เบิ่งคลิปลุงพลกินข้าวไปแล้วมาเบิ่งคลิปป้านุชนั่งกินข้าวดีกว่า คันมีผักนี่แฮ่งคักพี่น้อง แต่มันบ่มี ผู้ใดที่เร่งรีบ เฮ็ดคือสนุกได้เดะพี่น้อง แต่บ่แม่นว่าสิไปย่างกลางห้างแล้วก็ถือปั้นข้าวจั่งซี้ก็บ่ได้เดะพี่น้อง เราต้องเบิ่ง เบิ่งว่าสถานที่ที่เราควรเฮ็ด <laughs> บ่แม่นว่าสิย่างอยู่ใน ในแบบห้างก็ข้าวบ่ายแจ่วก็บ่ไหวคือกันเด้อเว้ย นี่พี่น้องซี้นหมูสนุกยัดเข้าไปไง อืม ตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย หางัวหาควาย บัดแต่โรงเรียนมาเนี่ย ข้อยเดะ คันแม่นเลิกโรงเรียนมาประมาณสามสี่โมงเนี่ย คันแม่นบ่ได้กินข้าวแม่นบ่มีแรงไปหางัวไปหาควายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเรา เราเรียนมาหมดมื้อพี่น้อง กลับมาเรือนต้องได้กินข้าว บ่มีหยังก็มีแต่แจ่วปลาแดกกับข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง บ่ต้องไปดราหมอกดราม่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งด้วยความสนุกความบันเทิงพี่น้องอย่าไปซีเรียสหยังกับมันหลาย เวลาเราดราม่าคนที่ทุกข์ที่สุดบ่ได้แม่นคนอื่นเดะ ตัวเราเอง เพราะว่าเราไปหาดราม่าในคลิปของคนอื่น ไปตามเว้าตามด่าเขาค่ะ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเจ้าเองบ่แม่นเขาดอก เพราะว่าการที่เราไปเม้นหรือว่าเคิ้นว่าจั่งใดวะหรือไปวิจารณ์อื่นอื่นหั้นน่ะ สิ่งเหล่านั้นกิริยาเหล่านั้นจะส่อถึงตัวเจ้าบ่ได้ส่อถึงตัวสาวนุชหรือว่าคนที่เจ้าวิจารณ์เนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นุชดาเด้อทุกคนเด้อ คันหากว่าสนุชมีโฆษณาห้ามเลื่อนโฆษณาสนุชเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคันเลื่อนนี่สนุชก็บ่มีเงินค่าอินเทอร์เน็ตได้พี่น้องสิบ่ได้เห็นหน้ากันได้พี่น้อง <laughs> แล้วพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วบ๊ายบายสบายดี